และ
มา
พร้อมแล้ว
พพพพพร้อมแล้ว
นกหวีดดำ
เวลา
เดิน
เอาละครับนี่แหละครับบางซอน
ครับ
มาดูครับหัวเหลือง
ฮะเจซิก
เจซิกครับหัวเหลือง
ฟ้าดิเป็นเนียโจพานุพงศ์
นี่แหละครับหัวส้มเป็นทางด้านเอ็มเจฝากกลับมาที่หัวม่วงเป็นทางด้านคอปเอ้ยคอปเตอร์คอปเอ้ยคอปเตอร์แทงกลับมาให้ทางด้านนิววรเมธมาโพ
พระ
แล้วก็
อย่างอยู่
ยังอยู่จังหวะนี้ยังได้อยู่ล็อกซ้ายขวาโก้
โก้
ยังอยู่
โอ้เดียบุรุษาประตูซุปเปอร์ตีนไก่ซุปเปอร์เซฟซุปเปอร์ซุปเปอร์เล็กอะไรก็แล้วแต่แม่ดูว่าจังหวะนี้ยิงว่าดีแล้วแต่ผู้รักษาประตูเนี่ยโอ้ดีปัดด้วยปลายมือ
แล้วจังหวะนี้ครับว่ายังไงมาข้ามสนามแม่ขึ้นเกมมาเอาละเว้ยเอาละวายยกใส่กล้วยมาจังหวะนี้เกมของเราโคโก้
โอ้แล้วก็เนี่ยบอลล้นเลยออกหลังไป
ฮิวในเต้ครับยกเข้ามาอีกหนึ่งทีจังหวะนี้ว่ายังไงหัวสีเขียวไปด้านนิววรเมธจับแล้วก็ดึงขึงปากมาแล้วมาที่คอปเตอร์ยัดข้าวมาโก้
โก้
ยังไม่ได้ฮะมาอาแล้วก็แม่จังหวะนี้เสียการของบอลครับแม่เป็นด้านคอปเตอร์เอาบอลกลับมาได้แทงหลุดกลับมาอาแล้วก็แม่ว่ายังไงหัวเอ๋ยหัวเหลืองมาจังหวะนี้ว่ายังไงจับแล้วก็ดึงขึงบินออกมาคอปเอ๋ยคอปเตอร์มาจังหวะนี้นิววรเมธยัดเข้ามาโก้
โก้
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 ยังอยู่ โอ้โหโดนตัดกันไปได้เอาแล้วเอาบอลกลับมาได้จังหวะนี้เราได้ขวาโก้
โก้
ยังอยู่
โอ้ดีจังหวะใส่ขวาของกรวิทย์ทาสาจังหวะนี้โอ้โหบอลล้นออกหลังไปฮะ
ครับ
โอ้โหเปิดก่อนเลยฮะสำหรับนี่ฮะอย่างระยองฮะ
เอาละเว้ยเอาละว่าฝากกลับมาและยังไงครับจังหวะนี้เปลี่ยนแกนไปทางด้านกลับขวาไปทางด้านวรพลวรภพยกเข้ามาโก้
โก้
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 โก้ ฮิคารุชู
ฮิคารุชา
ฮิคารุชา
ฮิคารุชูชาชาชูชูชาชา
ชาชาชูชูชาชูชาชาชูชูชาชาชาแล้วก็ทุ่มเข้ามาจังหวะนี้โก้
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
ยังอยู่
แม่ลูกนี้กระโดดวอลเล่บ้างเซม
จักรยานอวกาศ
โอ้ถ้าเข้านี่เป็นประตูสุดสวยประจำสัปดาห์แน่ๆ
ใช่
เอาไว้เนี่ยสำหรับเนี่ยบีจีตัดบอลมาได้สำหรับธีรทรบุญมาทันนะแดนกลางป้ายต่อมาด้านซ้ายของวีระเทพมาที่ธีรทรวีระเทพมาแล้วทางด้านซ้ายเรียกอนุกรมาที่ธีรทรยกมาเรียบ
เรียบ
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 ล
มาแล้วก็มาแล้วเอ็มแล้วก็เอ็ม
เอ็มเลยเอ็มจ้า
ลั่น
โอ้บอกแล้วนี่การเข้าทำของเอ็มจรัญชัดเจนเนี่ยบางเซม
ยังเหมือนเดิมมาแต่
โอ้ชัดเจนลาเชนชอบ
ฝากกลับมาที่ธีรทรแดนเอ๋อแดนกลางแทงมาที่อนุกรยกโพ
พระ
เรียบ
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 แบบนี้เขาว่า
คดี เพชรแท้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 โอ้ยมันสุดสุด
เอาแล้วก็มานี่แหละครับโอ้โหแล้วยอมเปิดก่อนได้ปูดเฉยเลยเฮ้ย
ก็บอกแล้วว่าของดีจะลันสนิทวง
ลากันนี่แหละครับแม่ต้องบอกว่าทีเด็ดมึงจะลันทีเด็ดมึงจะลันโอ้โห